ขณะที่ในส่วนของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดนะคะได้ประชุมนอกรอบพิจารณาผลการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดตราดจำนวนสองโครงการ นางกมลวรรณรุจิอาจรองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดเป็นประธานประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดนอกรอบครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมนะคะได้มีการรายงานผลการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดรวมทั้งผลการลงพื้นที่สอดส่องโครงการซึ่งคณะกรรมการลงพื้นที่สอดส่องโครงการเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมารวมทั้งหมด ยี่สิบหก โครงการแบ่งเป็นโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ สิบเอ็ด โครงการ โครงการตามแผนปฏิบัติราชการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก สอง จำนวน สาม โครงการ โครงการงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แปด โครงการ และโครงการเพิ่มเติมอื่นอีกจำนวน สี่ โครงการอย่างไรก็ตามนะคะในการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดตราดในครั้งนี้ได้มีการร่วมกันพิจารณาการรายงานผลการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดตราดจำนวนสองโครงการนั่นก็คือกิจกรรมการแข่งขันเรือใบตราดลีกัสตาคัพ สองพันยี่สิบห้า ด้วยงบประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ดำเนินงานโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดและกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแรงงานทุกมิติสำคัญสู่แรงงานมีฝีมือ งบประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ดำเนินงานโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสาม ตราด